สวัสดีวันอาทิตย์พี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง <laughs> เอ้ย มันสิมาได้มายามมื้อเช้าบักหลาเอ้ย เขาไล่เฝ้าไล่บักหลา <laughs> จนเมียบ่มีแฮงสิย่าง ก็เลยได้มาตอนบ่ายเลยนะพี่น้อง มื้อนี้มาป่าใหม่พี่น้อง มาจอบป่าใหม่ ข่อยมาจอบอันนั้น จอบอันเห็ดทอมเป็ดเดละมอ เห็ดดำนำ ว่าสิบ่ได้พี่น้อง ป่าใหม่เนี่ย เลยมาพ้อหมู่หนึ่งบักใหญ่ เบิ่งนี่พี่น้อง สวยเนาะ งามบ่ พ้อหมู่หนึ่ง แม่นพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งเห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย ข่อยเอาตามาตั้งมัน ข่อยบ่เห็น มันหลีอยู่ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง นี่คือเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย หูหูอยู่ ยายแดง <laughs> ยายแดง ยายทอง มีแต่ผู้เฒ่ามักเห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง <laughs> มาเด้อ ซุมยายๆ ทั้งหลาย <laughs> มากินเห็ดผึ้งขาลายนำกันมื้อนี้ <laughs> งามบ่ ตันๆ ซะละ <laughs> โอ้ย ไปเห็นเห็ดนั่นผึ้งขาลาย ข้อยก็อยากหัว หมกย่างแซ่บนะพี่น้อง เห็นว่าเพิ่นสีจังสีก็ได้ เบิ่งพี่น้องกำลังออก ป๊าด เป็นหมู่เลย ลวกหมกไว้ฝากหมู่ หมกมื้อนั้นเพิ่นแซ่บหลาย หมู่ข่อย มีหมู่อีกหมู่ คนลาวคนเขมรอีก เพิ่นรอกินอยู่พี่น้อง ก็ต้องอีก เฮ็ดอีกบักหลาย ให้เพิ่นได้กินนำ เพิ่นรอกินนำข่อยอยู่ พี่น้อง นี่ป่าไม้เป็นจังซี่ล่ะ มันอยู่ใต้ต้น เขาเอิ้นภาษาฝรั่งเศสต้นเชนเนาะพี่น้อง เป็นต้นไม้จังซี่ล่ะ มันต้องฮู้จักป่าหลายพี่น้อง คันฮู้จักป่าแบบบ่หลาย เฮาก็สิบ่ได้เห็ดอ่ะ เพราะว่าบางทีหม่องหนึ่งบ่ออก เฮาก็สิได้ไปหม่องหนึ่งนะพี่น้อง เฮาต้อง พวกเจ้าเห็นบ่พี่น้อง เฮาต้องแบบว่าต้องหาป่าพี่น้อง ต้องไปซาวไปเรื่อยๆ เพราะว่าอีกป่าหนึ่งบ่มี เฮาก็มาหาอีกป่าหนึ่ง สวยเนาะ เพิ่นคืองามแท้ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้ข้าน้อยได้ <coughs> เห็ดงาม นี่พี่น้อง อ้วนบ่ กำบ่ กำหุ่มอยู่ อันนี้อันหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง แต่ละป่าหัวเห็ดสิบ่คือกัน ป่านั่นหัวเห็ดสีขาว ป่านี่หัวเห็ดสีซ้ำ เพราะว่าต้นไม้ ใบไม้จะบ่คือกันพี่น้อง แต่ละป่าเห็ดชนิดเดียวกันแต่สีบ่คือกัน นี่แหละมันเป็นเห็ดชนิดเดียวกัน มาหาลุ้นซอยกันพี่น้อง ข้อยเห็นแวบๆ อยู่นี่ตัวอันหนึ่งแม่ เนี่ยพี่น้องกำลังสิออก นี่ ดอกหนึ่ง เห็นนั่งลงก้มลง เห็นจะไก่เนี่ย เฮาต้องเล็งพี่น้อง เฮาต้องเล็ง แล้วเพิ่นพ้ออันหนึ่ง เฮาก็ต้องย่างอ้อมพี่น้อง นี่ มีหมู่อีกบ่ มีเพี้ยนอีกไหม มื้อนี้เอาสิตาลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอา iPad มาเฮ็ดวิดีโอ แต่พัดวิดีโอเห็ดนี่เห็ดหลายๆ อันเขาเอิ้นหยังแม่มัวติ เต็มหม้อกอกพี่น้องเอ้ย ได้เก็บถิ่มเก็บนั่นจนว่า ก็เลยใส่สองเขียงสามเขียง ดีนะบ่แบกโน้ตบุ๊กมานำอะ <laughs> แบกใส่โน้ตบุ๊กใส่กระเป๋า <laughs> เนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ มันค่อยสิหอบให้พวกเจ้าเบิ่ง อันนี้หมู่หนึ่งเลยนี่พี่น้อง มันคือ เดียมือ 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 มาหอบซอยแหน่เด้อ ไผก็ได้ ข่อยถ่ายมือเดียว หอบบ่ได้ <laughs> มันใหญ่หลาย ได้หมู่หนึ่งพี่น้อง เอาเก็บใส่ตาบ่ อันสิเอาเทิงฮากมันพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นนั่น คุณสาสิเอาไปฝากหมู่หม่องเฮ็ดงาน หมู่ของหม่องเฮ็ดงานเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะ เพิ่นไปหาเพิ่นตาบ่ดีเพิ่นบ่ได้ ก็เลยว่ามื้ออื่นวันจันทร์พี่น้อง ก็เลยสิ <laughs> ตาหักบ่ <laughs> ก็เลยสิเอาไปฝากเพิ่นพี่น้อง ข่อยบ่ปาดขาให้ เพราะว่ามื้ออื่นเอาไปสดๆเลย ไปฝากหมู่เฮ็ดงาน หมู่เฮ็ดงานคุณสา มื้อวานนี่ข่อยไปฝากหมู่อะ หมู่อยู่บ้านหลังเก่าข่อย แล้วก็หมู่ที่เพิ่นเก็บซอย เพิ่นก็ฝากกัน ฝากมาให้นำ ดีใจว่าซั่นพี่น้อง ข่อยบ่ตัดขา มันสิบ่เต็มตาแต่เนาะบัดนี้ นี่พี่น้องเพิ่งเข้ามานี่ ข่อยเข้ามาตอนบ่าย 2 คาไลฟ์พี่บุญมีเนาะ โอ้ย มึงนี่อยู่คลอง อยู่คลอง ข่อยละสั่น เฮ้ย อ้วน อ้วน อวบ อวบ จ้ากำกำ <laughs> พี่น้องมันมักออกนำคลองเด้ ความซุ่มเนาะ มึงนี่พี่น้อง เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด มึงนี่ เฮ้ย อ่อนซ้อน พุ้นน่ะ สองดอกพี่น้อง อันที่สาม อันที่สามน้อยๆนี่ เหยียบเป็นข่อยเหยียบพี่น้อง โอ้ย นั่น เห็นบ่ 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 นี่ น้อยๆ มันมักอยู่นำคลองเนาะ ข่อยว่าสิย่างหนีแล้วเด้พี่น้อง ข่อยว่าสิย่างหนีแล้ว บัดทีนี้ เดี๋ยวหาอีกต่อ แต่ที่นี่ข่อยเลยอวยขึ้นมาเบิ่งคลองนี่ก็น่าเห็ดโพโวอยู่ เห็นบ่ ไปเลาะต่อพี่น้อง นี่ข่อยย่างต่อมานี่ เห็นบ่ ข่อยย่างต่อมานี่ ย่างต่อกันมานี่ นี่ อยู่คลองมันมักอยู่ซุ่ม เนี่ย นี่ ข่อยละสั่น นี่ นี่พี่น้อง ต่อไปอีกก็มี บ่ ข่อยย่างเลาะ ข่อยย่างเลาะ มาพวกเจ้าเบิ่ง มันสิบ่ได้ตัดต่อหลาย เพราะว่าย่างเลาะจั่งซี้ ย่างเลาะเลยพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้เฮาไปเฮ็ดนี่เนาะ คันสิย่างหลายก็พวกเจ้าสิเปิดสิอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากเบิ่งเห็ดก็เห็ดแม่นบ่ ก็พ้อดอกใดมันอยู่ใกล้มันใด ข้อยก็ถ่ายให้หมู่เจ้าเห็นเลยพี่น้อง เบิ่ง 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 มันอยู่ใต้ขอน งัดขอนออกมา เห็นชัดบ่ พุ้นน่ะ ขาวจั๊ว อันกล้องข่อยอันนี้มันเป็นกล้องอัน iPad เนาะพี่น้อง มันใหญ่เนาะ มันใหญ่ มันสิเป็นเกะกะแค่แน่จักจะหน่อย คลองเดียวกันเด้อพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ป่าใหม่เด้ บ่แม่นป่าเก่าเด้ มื้อนี้ข่อยมานำกัน มานำกันกับคนสา แต่อยู่คนละหม่องเด้อพี่น้อง เอาวอหากันเอา คนละหม่อง ก็ส่ำข่อยอยู่ผู้เดียว เพียงแต่ติดรถมาซื่อๆ บ่เอารถมาคนละคัน นั่งรถมานำกันซื่อๆ ลาวก็ไปหม่องลาวพุ้นล่ะ หม่องใดลาวได้ลาวก็ไปของลาว ลาวบ่ห่วงเด้ ลาวปาข่อยไว้ผู้เดียวเลย ถ้าคนสิมาคืนขมข่อยเนี่ยเว้ย สิเหลือบ่แม่นบ่ <laughs> ไผสิเหลือ <laughs> เขาน่ะสิเหลือบ่นะ โอ้ยพี่น้อง บ่ต้องเอามันเป็นเชื้อเนาะ เพราะมันถืกกิน <laughs> บ่แม่นข่อยสิเหลือบ่เด้ เขาสิเหลือบ่ <laughs> พวกล่ะ หาเว้าไปทั่ว กำเห็ดใหญ่ เดี๋ยวไปขึ้นขบอยู่เห็ดหมุนพะนะ <laughs> หาเว้าหาว่า มีอีกบ่ล่ะ ข่อยหาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ หมู่หนึ่งเด้อนี่พี่น้อง พวกเจ้าสิลายตาเนาะ คันแกล้งไว้หลายก็ได้ นี่ นี่ พี่น้อง เบิ่งข่อยอวยมา เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ อวยมาน่ะ เกือบเห็นย่างหนี เห็นบ่ เห็นบ่ มันต้องเบี่ยงทางพร้อมเด้อพี่น้อง เฮาย่างวนเด้ เพราะว่าหยัง คันบ่วนมันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้อง เฮาสิบ่เห็น เพราะว่าหว่างหั้นข่อยไปทางนั้นเนาะ ข่อยมาแต่ทางนั้นบ่ นั่น ข่อยมาแต่ทางกะตา เห็นบ่ ข่อยมาแต่ทางกะตาคลองนี่นำมา เฮาสิบ่เห็นเด้ มันหลีมาทางนี้ แล้วเป็นหยังข่อยว่าเหลียตาคน บัดนี้พอแต่ข่อยอวยคืน มันต้องอวยคืนในการเก็บเห็ดน่ะ อยากได้เห็ดดอกน้อย มันต้องย่างวน คือจุดเทียนเวียนวนน่ะพี่น้อง คือเฮาไปเวียนเทียนสามรอบจังซี้ มันต้องวนเด้ มันสั่นเฮาสิบ่เห็น เฮ้ย พี่น้อง คักแน่บ่ โอ้ย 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 สั่น สั่น เบิ่งนี่ เบิ่งสวยกัน เบิ่งสวยกัน พ่อแม่พี่น้อง แต่มันงามเนาะ พวกเจ้าบ่ พวกเจ้าว่าบ่ เฮ็ดเธอเลยอยู่ นี่ นี่ เบิ่งชัดๆ ดูกันชัดๆ สิจ้า งามหลาย งามหลาย ถ้าเบิ่งงัดมามันสิเป็นจั่งใด อยู่คลองคือเก่า คลองอันเดียวกันล่ะพี่น้อง ข่อยย่างมา ย่างมา ปื๊ด เบิ่งสิกำให้เบิ่ง <laughs> อันนี้โปแท้ อันนี้โปแท้บ่าวใจ <laughs> เดี๋ยวไว้ตากแห้งไปฝากเจ้าเด้อบ่าวใจน้องนี่ <laughs> โปแท้ โปแท้ แต่ลายบ้านบ่าวใจใหญ่ เห็ดบ้านข่อยก็ใหญ่คือกันเด้อ <laughs> แต่ลายใหญ่กับเห็ดใหญ่ <laughs> ของแท้เลย ของแท้เลยแน่นอน อุ้ย บ่ตัดขาเอา เดี๋ยวข่อยสิเอาไปถ่ายรูป เอาไปจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง คัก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  โปโลโปก เพราะเรามันคู่กัน ความสัมพันธ์เลยไม่มีเปลี่ยนแปลง เฒ่าก็สิเฒ่าซากัน มาเบิ่งพี่น้องคู่กันได้เลี้ยงกัน <laughs> เพราะเรามันคู่กัน ปาด กอดกันอย่างแน่นเลยพี่น้อง กอดกันอย่างแน่น เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด อู้ อู้ แม่กับลูกกอดกัน เพราะเรามันคู่กัน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลิ้นหมา เพิ่นกินพี่น้อง เบิ่ง ปากข้อยก็บ่เห็นเด้ ปากก็บ่เห็น แต่ว่าหันกิน คือจั่งแหนนี่เด้ เพิ่นเลียเนาะ เพราะเรามันคู่กัน แฝดพี่น้อง แฝดแม่กับลูก พุ้นน่ะ เสียงดังกุ๊บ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  เสียงดังกุ๊บกุ๊บ น้องพี่น้องขา ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะบ่ รอเจี๊ยะเด้อ ป๊าด งามคัก เบิ่งไอ้บอล เจ้าสะออนบ่ไอ้บอล <laughs> ช่วงนี้ติดภารกิจกับเห็ดเด้อพี่น้อง บ่ได้เข้าไลฟ์ไผกะเปิดให้คือเก่านั่นแหละ ย้อน ย้อน ย้อนพี่น้อง เพราะว่าเห็ดกำลังออก เห็ดกำลังออก เอาซะก่อนยามมันออกแม่นบ่ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งของแต่เขามาเด้นี่ ของแต่เขามาเบิ่งข่อยได้ ดูข่อยได้ในป่าในป่านะคะเนี่ย สวยไหมคะ ป่าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ป่าเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่มันสิอยู่ ภาษาฝรั่งเศสอันต้นเช่นเนาะ ตอนนี้ตอนบ่าย ขณะนี้เวลาบ่าย 3 วันนี้มีแดดเด้ สูดอากาศลึกๆ เข้าป่ามีความสุข เฮาบ่ต้องใส่หน้ากากเนาะพี่น้องเนาะ ยืนงงในดงเห็ด ไม่ได้งง นี่ เบิ่งบรรยากาศอย่างดีเลย เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ ฟังเสียงคน ว่าหันไปพ้อฝรั่ง ทุกข่อยเข้ามา ฝรั่งออกไป ได้ผู้ละเต็มตาพี่น้อง แต่เอาแต่ดอกเฒ่าๆ ดอกที่อ้ายเสน่ห์มักนั่นล่ะ ดอกเฒ่าๆ ไปหาต่อบัดนี้ หาต่อ บ่มีต่อ แต่ไปหาเห็ด มีอยู่ต่อ ต่ออยู่บ้านหมู่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ข่อยสั่น ข่อยสั่น มาพ้อหมู่บักใหญ่หนึ่ง พี่น้องมานับซอยกัน หนึ่งดอก พี่น้อง จะไปเลยเหรอ พวกเจ้าตาลาย สองดอกพี่น้อง หมู่บักใหญ่หนึ่ง เสียงฝรั่งโขบโขบอยู่ เขาสิเข้ามา พี่น้อง อันนี้ก็ว่าได้เห็นเนาะ สามดอก สามดอก โอ้ มันถืกกินแล้ว มันถืกกินแล้ว สามดอก เบิ่งซอยกันกับข่อยเด้อ เบิ่งซอยกัน ค้านเอา สี่ดอกพี่น้อง สี่ดอก สี่ดอก ดอกที่สี่ ดอกที่สี่ สี่ดอก แนม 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 เห็นบ่ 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ แนมซอยกัน บอกยังบ่ได้ ฝรั่งโขบโขบอยู่ สี่ดอก ห้าดอกพี่น้อง ห้าดอก ห้าดอก ห้าดอกพี่น้อง ห้าดอก ห้าดอก นี่ ห้าดอก อันนี้ลูกมัน ลูกมัน ห้าดอก หกดอกพี่น้อง ดอกที่หก ฝรั่งเขาบ่เข้ามา ดอกที่หก ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด นี่ จ๊ะเอ๋ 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 ดอกที่เจ็ด หมู่บักใหญ่หนึ่ง อึ๊บ อุ๊ย อันนี้งัดยากพี่น้อง งัดทั้งงัด งัดยาก นี่ ดอกที่เจ็ด ต่อไปอีกด้วย ดอกที่แปดพี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ ดอกที่แปด พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ข่อย วอมาหาเว้าอยู่หั่น ข่อยกำลังเก็บเห็ด วอนะหากันเอาเด้อพี่น้อง วอพกวอเป็นตำรวจเด้อหมู่ข่อย ดอกที่เจ็ดพี่น้อง ดอกที่เจ็ด ดอกที่แปดมันลี้อยู่นี่พี่น้อง ดอกที่แปดมันลี้อยู่นี่ เธอลี้อยู่นี่ ดอกที่แปด ลี้ป่าหญ้า อุ้ย งัดพุ่นน่ะ อุ้ย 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 อย่าหักขาเด้อ ปั๊บ ปื๊ด พุ่นน่ะพี่น้อง เอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ วอ เว้าวอ เท่าไรข่อยลงแล้ว แปดติ แปด เท่าไรก็สามแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> แปด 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 เก้า พี่น้อง เก้า เก้าดอก อุ้ย อุ้ย หักขาบ่ หักขาบ่ ใหญ่หลายหักขาเลย นี่ ดอกที่เก้า ดอกที่เก้าเอาไหม ต้องพิจารณา โอ้ย วอกับวอ ดอกที่เก้า ดอกที่ 10 หมู่เดียวพี่น้อง ดอกที่ 10 อึ๊บ อุ้ย นานบอกแล้ว หัก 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 พี่น้อง หัก ดอกที่ 10 ดอกที่ 11 ดอกที่ 12 เอ้ย หมู่นี่ 12 ดอก อึ๊บ โอ้ย แฝดตัวนี้แหม เพราะเรามันคู่กันอีกแล้วพี่น้อง เพราะเรามันคู่กัน เพราะเรามันคู่กัน เลยไม่ทิ้งกันไปไหน ความสัมพันธ์ยังมีให้กัน เดี๋ยวข่อย ว้าย 12 แล้วพี่น้อง เนี่ย 13 พุ้นน่ะ เห็นบ่ อยู่หล่อตา 13 เดี๋ยวข่อยวอก่อนพี่น้อง เบิ่งพกวอมาอย่างดีเด้พี่ วอหากัน เดี๋ยวข่อยวอบอกเขาจะเข้ากัน Oui chérie, j'ai trouvé 12, 13 en même endroit, en groupe. วอหาแล้ว แล้วบอกอ้างแล้ว แล้วข่อยพ้อ 13 อัน ข่อยคิดว่ามันต้องมีอีกแหละพี่น้อง ข่อยต้องวน ต้องวน 13 หาซอยข่อยแหน่พี่น้อง เอา หาซอยข่อยเด้อ คันเห็นก็บอกแหน่เด้อ อยู่หม่องใด ต้องวนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องวน เดี๋ยวหาต่อก่อนโดยสั้นๆ โอ้ย ที่มันเพิ่นอ้วน เพิ่นสมบูรณ์พูนสุขเนาะ ตาเด็กสมบูรณ์เลยเนาะ เห็ดดอกนี้ <laughs> เห็ดดอกตาเด็กสมบูรณ์ <laughs> พี่น้อง เห็ดดอกตาเด็กสมบูรณ์ กำบ่หุ้มเด้ <laughs> สมบูรณ์พูนสุขเนาะ อ่อนซ้อนหลายโพดโพซะเพิ่นไง เอ้ย พุ้นน่ะ ให้กำก็ไม่หุ้ม มีฮอดลูก ลูกอยู่ข้างๆ พี่น้อง คัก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  ป่านี่มันสิสมบูรณ์กว่าป่านั่นอยู่ข่อยว่า เอ้า อันนี้แม่นบ่นี่ ว้าย พี่น้อง มีลูก ลูกอีอ้วน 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 เออ ลูกอีอ้วน เห็นบ่ ลูกอีอ้วน เอ้ย เห็นบ่ ข่อยเห็นดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง ถ้าตาบ่ดีเฮาสิบ่ได้เห็นเด้ เบเบ้มัน อันนี้เบเบ้พี่บัวพันธุ์ ให้พี่บัวพันธุ์นะจ๊ะ ดอกอ่อนๆ ดอกเฒ่าๆ ให้อายเสน่ห์ พี่ไม้เอ้ย เพื่อนราตรี มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำเฮา นาน พี่น้องเห็นบ่ ตูนหมูกูกอยู่ โอ้ย อีอ้วนสามดอก อีอ้วน อีอ้วน เห็นบ่ มันขาวๆ ว่ามันหลีอยู่ใบตองเนาะพี่น้อง มันเลยขาว คือหน่อไม้บ่ พวกเจ้าว่าหน่อไม้ที่เฮาไปส่งเอาแหม ที่อยู่ใบตองแหม ที่อยู่ไอ้นำกอไผ่แหม มันใต้ดินเนาะพี่น้อง มันขาวเนาะ ก็บ่ต่างกันกับหน่อไม้เด้อ ข่อยว่าเห็ดก็ได้ หลีในใบตอง โอ้ มีแม่มีลูกสามดอก เห็นบ่ ขนาดลูกมันเด้นี่ คิดเบิ่งลูกมันก็ยังอ้วนส่ำนี้พี่น้อง เนาะ นี่ลูกนะนี่ เบเบ้ เบเบ้ เบบี้ เบบี้เห็ด โอ้ย มาน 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 อีกแล้ว อีกแล้ว ของใหญ่ อีกแล้ว ของใหญ่ของ โอ้ย เอ้ย พี่น้อง ข่อยบายแล้วเละพะนะ เป็นหยังข่อยใส่ถุงมือ พวกเจ้าเบิ่ง พวกเจ้าเบิ่ง แมงลิ้นหมา แล้วเละ อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว หนึ่งดอกพี่น้อง ไปอีกต่ออีก นี่ดอกหนึ่ง เอาได้บ่ เอาได้บ่ เอาไปฝากอ้ายเสน่ห์ มันเฒ่าแล้วติ ไปฝากอ้ายเสน่ห์เนาะ อ้ายเสน่ห์ โอ้ย ผู้ฮ้ายเพิ่นบ่เอาเนาะ อ้ายเสน่ห์ <laughs> ผู้ฮ้ายเพิ่นบ่เอา บ่เอา อีกดอกหนึ่ง เห็นแวบๆ พี่น้อง เห็นบ่ น่ะ บ่มาอีกแล้ว เอ้ พ่อใหญ่นี่แหม บ่อยู่ใกล้กันเด้อพี่น้อง แต่หันบ่หากัน กันอยู่เฮือนก็โทรศัพท์ไปหากันเอาติ เว้ย ดีมา นี่ข่อยไปนี่ได้แก่อยู่แก่หนึ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง อุ้ย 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 ข่อยเบิ่งแต่นี่ ข่อยบ่เบิ่งกล้อง นี่ แมง เคลียร์แมงอันดินหมาออก นี่พี่น้อง ใช้หน่ออีกดอกหนึ่งแหม่ ว่ามันข่อยเหยียบมันติ ข่อยเห็นแวบๆ ทางนี้เด้ หาซอยข่อยนะพี่น้อง เฮ้ย เจ้าของเหยียบแล้วย่างมาเหยียบมันเด้ มีอีกดอกหนึ่งเด้ มีอีกดอกหนึ่ง จีมันจุบุอย่างงามเลย หลงเห็ดเจ้าของแล้วบัดนี้ ใช่ละ เห็นแวบๆ แหม่ เอา หาก่อนบัดนี้ เรียบร้อยแล้วของวันอาทิตย์ สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ดูบรรยากาศก่อนกลับบ้าน นี่จ้ะบรรยากาศ อันนี้ต้นสนใหญ่ บรรยากาศในป่าบรรยากาศดีเนาะ นี่ ได้ล้นกระตาตามเคยพี่น้อง อันนี้ตาคุณสา เบิ่งรถ อันนี้ขาบ่ให้เราปาดเพราะว่าหยังเสีย เอาไปฝากหมู่ ภารกิจ ภารกิจ จบสิ้นของวันอาทิตย์ พรุ่งนี้ลุยใหม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เสร็จภารกิจวันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์เสร็จภารกิจ <laughs> หมานคือเก่า หมานคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดละว่าข่อยมาเข้าป่าไปหาเห็ดใหญ่พะนา พะนา ยายแดง <laughs> น้องทิพวรรณมาเด้อ มากินเห็ดเด้อ พี่คนป่า มาเด้อ น้องหน่อย สองหน่อย สามหน่อย สี่หน่อย เพื่อนเครี่มานะจ๊ะ มานะจ๊ะ พี่พา อยากได้ของใหญ่บ่ มาเด้อพี่พา <laughs> พี่ไหมเพื่อนราตรีมาเด้อทุกคน บักหล่า เบิ่งนี่ นี่ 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 ดอกของบักหล่าใช่เหรอ นี่ ของบักหล่าเด้นี่ <laughs> บักหล่า อันนี้ของเจ้าเด้อ ให้เจ้าดอกนี่ล่ะ <laughs> เบิ่งดอกของบ่าวใจก่อน <laughs> เบิ่งดอกของหนุ่มหน้ามนต์ ดอกนี่ของฝากหนุ่มหน้ามนต์แน่ๆ <laughs> หนุ่มหน้ามนต์คนไข้แน่ แต่ลายใหญ่ อันนี้ของหนุ่มหน้ามนต์ <laughs> พี่ไม้เอาดอกไหน เพื่อนตัวเอาดอกไหน เรียกเอาเด้อ เรียกเอาเด้อ ทุกคน พี่บุญมีเอาดอกใด น้องแนนเอาดอกใด ผู้ใดอยากได้ดอกใดก็เรียกเอาเด้อพี่น้อง สุขสันต์วันอาทิตย์กับเห็ดดอกใหญ่ๆ มาเด้อ ของใหญ่ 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 เอิ้นกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่ทันได้เอิ้นก็ทักมาเด้อพี่น้อง ไอ้บอลเอาดอกใดไอ้บอล เดี๋ยว เดี๋ยวดอกไอ้บอลเป็นดอกจั่งใด <laughs> ไอ้บอลต้องเป็นดอกนี้ เดี๋ยว ดอกไอ้บอล ไอ้บอลต้องเป็นสีนี้ <laughs> ไอ้บอลต้องเอาดอกนี้เนาะ ไอ้บอลเนาะ <laughs> ไอ้บอลต้องเอาดอกนี้ <laughs> นี่คือดอกให้ทุกคน พี่พาดเจ้าว่าเจ้าสิเทกะต่าข่อยออก แต่พี่พาดเจ้าระวังเด้อ <laughs> นี่เดี๋ยวของบักหลา <laughs> ดอกนี้ฝากบักหลา <laughs> คือสิแซ่บเนาะบักหลาเนาะ <laughs> ดอกนี้ของข่อยนี่อ้วนนี่ ดอกนี้ดอกอีอ้วนเป็นของข่อยเด้อนี่ ดอกนี่ อีอ้วนตุ้มมุบพี่น้อง <laughs> ยายจิ๋วจะเอาดอกใด <laughs> ยายจิ๋วจะเอาดอกใด เอาดอกใดหนอ ให้ยายจิ๋วหนอ <laughs> ฝากสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าประทับใจดอกของเบาใจหนุ่มหนำมันแค่นี้ มันบักใหญ่เลย พู้นน่ะ ต่างกันแต่ก็ของบักหลาแหม บักหลา ดอกนี้มึงดอกนี้ <laughs> พ่อกับลูก <laughs> โอ้ย โอ้ย พอละพี่น้อง ข่อยหัวสะอุกสะอุย <laughs> โอเคเด้อพี่น้อง จบด้วยเห็ดใหญ่ได้เห็ดน้อย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ อ้อ เจ้าเอาดอกใดอ้อ <laughs> เจ้ามักดอกใดเลือกเอาเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มากินเห็ดนำกัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ข่อยละหัวขวนเห็ด